สวัสดีครับพบกับช่างเจอีกแล้วนะครับวันนี้มากับ Honda Civic 2013 นะครับ Civic FB นะครับนี่ของ ลูกค้านะครับมีอาการแอร์ไม่เย็นแน่นอนนะครับอาการประจำตัวของ Civic FB ส่วนใหญ่นะครับให้ 99% จะมีปัญหาเรื่องข้อต่อนะครับจะมีปัญหาเรื่องข้อต่อ ถ้าทิ้งไว้นานนะครับไอน้ำมันนะครับของ น้ำมันคอมเพรสเซอร์เนี่ยมันไปเกาะที่ ฟินที่คีบได้นะครับแล้วน้ำมันคอมเพรสเซอร์เนี่ยเป็น synthetic นะครับมัน ไม่ถูกโฉลกกับน้ำไม่ถูกโฉลกกับความชื้นถ้ามันอมน้ำหรือว่ามีความชื้นใส่ในตัวมันเนี่ย มันจะกัดกร่อนนะครับมันจะทำให้ตู้แอร์รั่วตู้แอร์ผุได้หรือรุ่นนี้นะครับลูกค้าชอบไปล้างตู้กันนะครับ จริงๆ ไม่ใช่ว่าล้างไม่ดีนะไม่ใช่ว่าการล้างตู้ไม่ดีแต่บางทีนะครับบางทีบางครั้งเนี่ย ช่างที่ล้างนะครับใช้น้ำยาแรงเกินนะครับ ก็เลยทำให้ สารเคลือบของตัวตู้เนี่ย Honda กับ Toyota เนี่ยเขาใช้สารเคลือบตู้ไว้นะครับถ้าเราไปล้างเนี่ยก็สารเคลือบตู้มันก็จะหลุดล่อนไปแล้ว สองแบรนด์นี้ทำตู้มา ไปทางบางนะครับไปทางบางแต่ว่าไม่ใช่ว่าบางเพื่อให้มันเสียนะครับบางเพื่อให้มันแลกเปลี่ยนความร้อนได้ไวนะครับเขาเลยเคลือบน้ำยาไว้แต่ทีนี้ถ้า บางเคสเนี่ยไปล้างเนี่ยเอาใช้น้ำยาแรงๆล้างเนี่ยโอเคมันขาวสะอาดอะแต่ไอ้น้ำยาเคลือบอะมันก็มีโอกาสที่จะหลุดล่อนแล้วก็เกิดตู้แอร์รั่วได้ เคสนี้ตรวจสอบภายนอกแล้วนะครับไม่พบว่ามีการรั่วก็สันนิษฐานนะครับว่า อาจจะเป็นที่ตัว ข้อต่อหรือไม่ก็ตัวตู้แต่ให้ 99% เนี่ยไปทางตัวข้อต่อนะครับ 1% ไปทางตู้ แต่นะครับลูกค้าแจ้งว่ามันมีอาการฉุดแรงเครื่องมากนะครับใช้คำว่าฉุดแรงเครื่องมาก คือแบบว่าถ้าขับอยู่เนี่ยคอมแอร์ต่อแต๊กเนี่ย กำลังคอมเนี่ยโดนฉุดเลยนะครับ ต้องเหยียบคันเร่งส่งแล้วพอเวลาคอมตัดปุ๊บเนี่ยรถก็ปลื้ดไปเลยนะครับซึ่งมันฉุดมากผิดปกติซึ่งมีแนวโน้มถามว่าเกี่ยวกับระบบแอร์ไหมมีนะครับเช่นค่าแรงดันสูงคอมแอร์ร้อนนะครับ หมุนไม่ได้ดีนะครับมันก็ฝืดมันก็หนืดเพราะว่ามันใช้สายพานเครื่องเป็นตัวฉุดในการหมุน ก็มีส่วนหรืออาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเกียร์นะครับหรือว่าส่วนใดส่วนหนึ่งของระบบเครื่องก็ได้นะครับ แอร์นะครับระบบแอร์คอมพิวเตอร์เนี่ยมันเป็น โหลดภาระเครื่องยนต์นะครับ โหลดภาระเครื่องยนต์สมมุติว่าเครื่องยนต์มันโหลดเท่านี้ถึงจะเดินเบาหรือถึงจะมีกำลังเครื่องตามปกติ แต่ว่าสมมุติว่าเกียร์นะครับสมมุติว่าเกียร์มันดึงแรงเครื่องอยู่โอเคเครื่องมันก็ รับภาระเกียร์ตรงนี้เต็มกำลังแล้วพอเราเปิดแอร์ปุ๊บรับโหลดของแอร์มาอีกมันก็เลยทำให้เป็นการฉุดเครื่องก็เป็นไปได้นะครับก็คือฉุดหนักกว่าเดิมนะครับ ไงก็ต้องแก้ในเรื่องของแอร์ก่อนนะครับว่าการที่น้ำยาแอร์มันหายมันรั่วเนี่ยมันรั่วมันหายไปตรงไหนแก้ตรงนี้ก่อนนะครับและถ้าแก้เสริมน้ำมันคอมอะไรเสร็จเรียบร้อยเนี่ยกลับมาปกติ นะครับขับลื่นปกติก็จบแสดงว่าคอมแอร์นั้นร้อนนะครับแต่ว่าถ้าทำไปแล้ว ยังหนืดยังหน่วงนะครับยัง เหมือนเดิมแต่แอร์เย็นแสดงว่าเราต้องเช็คแล้วว่าเกียร์มีปัญหาหรือเปล่าหรือว่าภายในคอมเพรสเซอร์ตัวนี้ลูกค้าให้ทำการ ซ่อมเฉพาะจุดก่อนนะครับซ่อมเฉพาะจุดก็คือจุดที่น่าต้องสงสัยก็คือตัวตู้แอร์นะครับ เพราะว่าถ้าเคลียร์ระบบเลยเอาทุกอย่างออกมาเช็คเลยเนี่ยต้องมีเวลาอย่างน้อย 2-3 วันคือนั่งไล่ทีละชิ้นทีละชิ้นทีละชิ้นนะครับว่า สภาพเป็นยังไงศักยภาพยังน่าใช้อยู่ไหมนะครับหรือว่าจะต้องเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่เราก็ลงมือกันนะครับ มาแล้วครับเราก็ นะเหมือนหมอนะครับเป็นช่างแอร์นะครับ อันดับแรกเลยคือเราก็ต้องวิเคราะห์อาการนะครับโดยการประมาณการก่อนนะครับว่า โรคนะครับจุดที่มันเป็นอยู่เนี่ยนะครับเหมือนรักษาร่างกายเนี่ยความน่าจะเป็นนะครับแนวโน้มน่าจะเป็นมาทางไหน เคสนี้ช่างเจก็สันนิษฐานนะครับว่า น่าจะเป็นทางข้อต่อตู้แอร์นะครับ เอาที่ มันเป็นเรียกว่าเจอประจำดีกว่านะครับใน Civic FB นะครับ Civic FB Civic 2013 นะครับ ก็เจอค่อนข้างบ่อยนะครับ นะครับมันก็เขียนไว้นะครับอันนี้แค่เป็นรถผลิตของเขานะครับ22 เดือน 4 ปี 2013 นะครับ Civic 13 นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะทำการ ถอดนะครับถอดตู้ถอด พวกนี้ออกมาให้หมดเลยนะครับเรามาดูว่ามันรั่วที่ข้อต่อไหม เรานะครับทำการนะครับเปิด ตัว แกะลิ้นชักนะครับเปิดแกะลิ้นชัก ตัวนี้นะครับเราสงสัยกันที่ตัว ข้อต่อนะครับ ตัวข้อต่อของตัวตู้แอร์นะครับว่า มีแนวโน้มที่จะรั่วนะครับ ตัวนี้เราวินิจฉัยนะครับว่า แนวโน้มนะครับ อาจจะรั่วที่ข้อต่อนะครับ แต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะต้องรั่วที่ข้อต่อเสมอนะครับ มันเป็นเพียงแค่แนวโน้มนะครับ ความน่าจะเป็นนะครับ ทั้งจากประสบการณ์นะครับ ทั้งการอ่านค่าต่างๆนะครับ ทีนี้ก็ต้องถอดตู้ออกมานะครับ เพื่อตรวจเช็คก็เหมือนหมอนะครับ จะรักษาคนไข้ก็ต้องมีการตรวจสอบเบื้องต้นนะครับ แล้วก็วินิจฉัยนะครับว่า น่าจะเป็นในจุดนี้นะใช่ไม่ใช่ก็อีกเรื่องนะ แค่น่าจะเป็นนะครับ แล้วก็ไปเอ็กซเรย์หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็คือหมอเขาก็จะมีขั้นตอนของเขานะครับ เหมือนกันครับช่างแอร์เราก็วิเคราะห์แล้วว่าน้ำยาแอร์เนี่ย มันหายเยอะมากนะครับ แต่คอมแอร์ยังทำงานอยู่นะหายเยอะมากน้ำ คอมแอร์ยังทำงานนะครับ ดังนั้นมันรั่วแน่นอนนะครับคอมแอร์ ให้ 99% นะครับว่ายังไม่พังนะครับ ที่ต้องให้ 99% นะครับ เพราะว่าน้ำยามันไม่เต็มระบบ เราไม่เห็นศักยภาพที่แท้จริงนะครับ ว่าคอมแอร์นั้นเมื่อน้ำยาเต็มระบบแล้วมัน ทำงานไปทิศทางไหนนะครับ ยังอยู่ในเกณฑ์ไหมอะไรยังไงนะครับ แต่ตอนนี้เราสันนิษฐานก่อนนะครับว่า คอมแอร์ยังใช้งานได้ดีนะครับ แล้วก็ มีปัญหาทางข้อต่อตู้แอร์แต่จะจริงเท็จแค่ไหน ต้องแกะตรวจเช็คนะครับ เคสนี้ลูกค้าแจ้งว่ารถไม่เคยทำอะไรกับระบบแอร์เลยนะครับ ไม่เคยซ่อมไม่เคยเติมน้ำยานะครับ ไม่เคยทำอะไรทั้งนั้นนะครับ อันนี้ก็ปลด blower ออกมานะครับ อันดับแรกเลยนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าลูกค้าล้างตู้มาหรือเปล่านะ ครับ ที่หัวน็อตมันมี คราบนะครับคราบของน้ำนะครับ เวลาล้างตู้เนี่ย ไอ้น็อตตัวเนี้ยนะครับไม่ได้น็อตหรอก ไอ้ blower เนี่ยมันชอบเปียกน้ำ เวลาประกอบปุ๊บเนี่ยน้ำมันจะมาอยู่ที่หัวน็อตนะครับ เวลาเราไขอัดเข้าไปปุ๊บเนี่ย มันจะเป็นตะกังนะครับ คิดว่าน่าจะล้างตู้มานะครับแต่ไม่ได้ล้างแบบ ถอดออกนะครับ คิดว่าแต่ให้ชัวร์ก็คือต้องแกะอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ อันนี้ก็กำลังนำกองออกนะครับ มาเป็นชิ้นเลยนะครับโฟมหน้ารถนะครับ มิกกี้เมาส์นะครับ มิกกี้เมาส์มาทำรังหน้ารถ ใบไม้นะครับหล่นมาเต็มเลย โอ้โห นะครับหลังจากที่เอาตัวกรองแอร์นะครับออกมา ก็ เจองานเนาะก็คือหนูนะครับหนูมันไปกัด ตัวซีลโฟมเรียบร้อยแล้วนะครับ น่าจะยังไม่เข้ารถนะครับหวังว่าน่าจะยังไม่เข้ารถนะครับ ก็เดี๋ยวจะทำการปิดนะครับก็ได้ทำการแจ้งลูกค้าแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะปิดช่องลมหน้ารถเลยนะครับปิดด้วยเหล็กเลยนะครับคือหนูไม่เข้าแน่นอนนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ อากาศก็ไม่เข้านะครับดังนั้นเวลาที่จะนอนในรถนะครับคือสตาร์ทเครื่องอยู่กับที่เฉยๆนะครับรถไม่ได้ขยับไปไหนเนี่ย จอดอยู่กับที่เฉยๆเนี่ยไอ้ฟังก์ชันดึงลมหน้ารถเนี่ยนะครับ มันจะใช้ไม่ได้นะครับมันจะใช้ไม่ได้ นะครับถ้าเปิดตรงนี้ปุ๊บมันก็จะ ลมมันก็จะไม่เข้านะครับแค่นั้นเองนะครับ ต้องเอากระจกลงนะครับ รถเก๋งนะครับถ้าไอ้ฟังก์ชันนี้ใช้ไม่ได้นะครับเวลาต้องจอดนะครับจอดรถนอนเปิดแอร์นะครับเพื่อ รออะไรก็แล้วแต่คือรถมันไม่ได้เคลื่อนเนี่ย ต้อง เอากระจกลงนะครับต้องเอากระจกลงเพราะว่าไอเสียนะครับ เนี่ย ท่อไอเสียมันอยู่ท้ายรถนะครับแล้วมันจะมี ช่องอยู่ด้านข้างนะครับซ้ายขวาเลยนะเป็นห้อง ลดแรงดันนะครับเป็นช่องลดแรงดัน เวลาเราจอดเฉยๆเนี่ยไอเสียมันไปด้านหลังนะครับออกด้านหลังก็จริงแต่ถ้าลมมันพัดสวนนะครับมันพัดสวนนะครับไอเสียมันก็จะลอยอยู่ใต้ท้องรถนะครับ ลอยอยู่ใต้ท้องรถนะครับแล้วรถไม่ได้เคลื่อนเนี่ย นะครับความเบา ความเป็น ไอเสียเนี่ยมันก็จะลอยเข้าไปที่ช่องตรงนี้นะครับ แล้วจะเข้าไปห้องโดยสารนะครับเมื่อเข้าไปห้องโดยสารปุ๊บเนี่ยลูกค้าก็จะสูดดมนะครับ ทำให้ หลับไหลนะครับสิ้นชีพกันไปนะครับมันก็เป็น ความเสี่ยงนะครับในเรื่องของ การจอดรถนอนนะครับเวลาจอดรถนอนให้เอากระจกลงนะครับไม่ว่าไอ้ช่องเนี้ยมันจะใช้ได้หรือใช้ไม่ได้ครับควรเอากระจกลงนะครับเพื่อให้เกิดการไหลของอากาศนะครับไม่งั้นเราจะไหลแทนนะครับ วันนี้ช่างเจก็ทำการถอดตัวชุด blower นะครับออกไปแล้วนะครับก็จะเห็นเลยช่องหน้ารถนะครับ เบลเลอร์เฮอร์นะครับอันนี้เป็นช่องที่ ใช้ในการดึงลมเข้านะครับในกรณีที่เราเปิด ลมนี้นะครับ นะครับเป็นลมตัวนี้นะครับ เพื่อให้ blower ดึงลมจากหน้ารถ มีทุกคันนะครับรถทุกคันมันมีทุกคันนะครับ ใช้ไม่ใช้มันมีอยู่แล้วนะครับเพราะว่า มันเป็นฟังก์ชันเป็นมาตรฐานนะครับสากล รถไทยรถยุโรปอะไรมีหมดนะครับช่องนี้ใช้ในการดึงลมจากหน้ารถเข้ามานะครับ ดังนั้นเมื่อเราดึงเข้ามาแล้วนะครับมันก็จะมีทั้งขี้ดินขี้ฝุ่นนะครับ หนูเหนอนะครับ บางคนบอกโอ้ถ้าไม่มีช่องนี้อากาศเข้าไม่ได้ มันก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับมันก็เข้าตาม ตอกซอกซอยนะครับ ตามขอบประตูนะครับมันไม่ได้ว่าเป็นสูญญากาศทั้งคันนะครับ มันเข้าได้ครับคืออากาศที่เราหายใจเข้าได้ แต่ถ้าเราปิดช่องนี้เราก็จะใช้ไอ้ฟังก์ชันนั้นไม่ได้นะครับเมื่อใช้ไม่ได้ในเวลาที่เราต้อง นอนในรถเนี่ยมันดึงลมไม่ได้นะเราก็ต้องเอา กระจกลงนะครับแค่นั้นเองนะครับเอามาดูตัว blower นะครับชุด cooling ตัวในส่วนของ blower ก็จะเห็นร่องรอยตีนหนูเนาะ นะครับระยุบระยิบระลิบระยับนะครับแล้วก็นั่นแหละครับรอยที่มันกัด ก็ถ้ามันกัดทะลุนะครับมันก็จะเข้าไปในรถได้นะครับ ตัวนี้นะทำการถอดด้านข้างออกมาแล้วนะครับ นะครับด้านข้าง ก็นั่นแหละครับเห็นชัดเจนนะครับเยิ้มอยู่นั่นแหละ เป็นโรคประจำนะครับ Honda เป็นประจำนะโหเยิ้มสักขนาดนั้นเลยนะ น้ำนะครับมีน้ำด้วยนะครับมีน้ำแล้วก็มีน้ำมันนะครับ ก็จะถอดสไลด์ตู้ออกมานะเรามาดูกัน นะครับตัวนี้ก็นำตัวตู้ออกมาแล้วนะครับเรียบร้อยนะครับนี่ เยิ้มเยิ้มแฉะแฉะนะครับรั่วข้อต่อ 1,000,000% นะครับ ตัวตู้นะครับก็ไปล้างมานั่นแหละนะครับ เห็นไหมน้ำยาตกค้างอยู่เนี่ยนะครับ ผุก่อนนะครับผุก่อนแล้วนะครับ คีบนะครับเดี๋ยวจี้ให้ดูก่อนเลยแล้วกันนี่นะครับ แตกหมดเลยนะครับ เดี๋ยวไปฉีดน้ำให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะหาว่าโอ้ช่างเจกดแรงไปมันเลยแตกเดี๋ยวเราฉีดน้ำให้ดูดีกว่า มาครับเดี๋ยวเรามาดูกันตัวนี้ก็เป็นแค่หัวฉีดน้ำนะครับน้ำประปาน้ำท่อยางธรรมดาไม่ได้แรงดันสูงนะครับ เป็นสายยางฉีดน้ำธรรมดาให้ดูก่อนนะครับ อันนี้ก็ตู้ลูกค้านะครับให้ดูนะครับมีล้มแค่นี้เนาะเดี๋ยวช่างเจจะฉีดนะครับ ฉีดให้ดูเลยนะครับแค่นี้เองนะครับ เนี่ยเห็นไหม ไปละคีบเพิ่มตอนละนะครับเนี่ย เห็นไหมแตกระยิบระยับแล้วเนี่ยเห็นไหมครับ แบบนี้จะใช้ต่อหรือนะครับ เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆนะครับเมื่อกี้มันฉีดน้ำนะเดี๋ยวกล้องช่างเจเปียกน้ำนะครับ ซูมไม่เห็นเลยครับเนี่ยแค่ฉีดน้ำนะครับ แตกกระจายนะครับ เห็นไหม ไม่รอดนะครับ ตู้ผุเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หลังจากทำการโทรแจ้งลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ว่าสภาพตู้นะครับ ตู้ไปล้างมานะครับมันผุนะครับมันก็เลยทำให้ คีบเคิบแตกกระจายนะครับแล้วก็มีรั่วข้อต่อนะครับ ซึ่งเป็น เรียกว่าโรคประจำตัว Honda อยู่แล้วไอ้เรื่องรั่วนะครับ ทีนี้ก็อยู่ที่ว่าจะใช้ตู้ที่มันผุหรือว่าจะเปลี่ยนตู้ใหม่นะครับลูกค้าก็เลือกเปลี่ยนตู้ใหม่ไปเลยนะครับจะได้ตัดปัญหาเรื่อง เดี๋ยวจะตู้ลงตู้รั่วมาเสียตังค์ซ้ำสองซ้ำสามนะครับแล้วก็ได้เป็นการ เปลี่ยนโอลิงไปด้วยนะครับแต่ถ้าเปลี่ยนตู้ใหม่เนี่ยนะครับ ตัวตู้นะครับ ตัวตู้ตัวอะไหล่เนี่ยนะครับ รับประกัน2ปีนะครับ รับประกันงานประกอบ1ปีนะครับ ถ้าเกิดใช้ไปแล้วนะครับ ข้อต่อนะครับ เกิดมีการรั่วซึมนะครับ หรือว่าช่างเจสับพงสับเผ้ามันรั่วซึม เคลมงานฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ใช้ไปแล้ว1ปีนะเกิดแหน ของทุกอย่างมีโอกาสผิด พลาดได้นะครับ ผลิตมาผิดนะฮะเกิดรั่วตามตะคงตะเข็บ เคลมเปลี่ยนใหม่ทันทีนะครับ ไม่ต้องมารอของนะครับ เคลมเลยเดี๋ยวช่างเจ เบิกใหม่เคลมทันทีนะครับส่วนตัวเคลมเดี๋ยวค่อยไปจัดการเองนะครับ ไม่ต้องมานั่งรอนะครับ แต่ก็มีข้อแม้นะ <laughs> ไม่ไปล้างอีกนะครับไปล้างอีกแล้วมันรั่วอันนี้ก็เคลมไม่ได้นะเพราะคีบมันจะแข็งแรงมากนะครับคีบมันจะแข็งแรงมาก ไม่ล้มง่ายๆนะครับ เว้นแต่ถึงล้มมันก็จะไม่แตกมันจะไม่กรอบแกรบนะครับ มันจะล้มก็คือล้มไปเลยนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูสักเล็กน้อยนะครับเอาจุดที่ไม่ได้ใช้งานแล้วกัน เนี่ยถ้ามันล้มมันก็จะแบบหยิกๆนะครับ แทบจะไม่ล้มเลยด้วยซ้ำเนี่ยถ้าเจกรีดเห็นไหมอันนี้คือคีบใหม่คีบดีมันจะไม่ แตกเลยนะครับ มันจะไม่แตกนะครับ ตัวนี้ก็ไปเบิกมาจากอุดมธนะแอร์นะครับ เบิกจากเดนโซ่แท้ๆเลยนะ เบิกจากตัวแทนแท้ๆมั่นใจได้ว่าไอ้ตู้เนี้ยเป็นเดนของเดนโซ่แน่นอนนะครับ เบิกจากศูนย์เดนโซ่แน่นอนนะครับ เป็นเดนโซ่คูเกียนะครับ เบิกจากศูนย์แน่นอน ไม่ได้เบิกออนไลน์ ไม่ได้เน้นที่ราคาถูกนะครับเราเบิกจากแหล่งที่มาที่ไปรู้จักชัดเจนนะครับ และมันสามารถเคลมได้จริง ถ้ามันมีปัญหานะ ซึ่งแน่นอนแหละว่าช่างเจไม่ปล่อยให้มีปัญหาหรอกนะครับ เพราะว่าช่างเจทำคนเดียวนะครับ งานมีปัญหาแล้วมันเคลมเนี่ยมัน ไม่ดีแหละนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวทำการประกอบนะครับ ประกอบตู้เข้าที่เข้าทางนะครับ วันนี้เราก็มาทำการถอดข้อต่อวาล์วนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะใช้ข้อต่อวาล์วเดิมนะครับ ดูแล้วข้อต่อไม่มีปัญหานะครับ ใช้ข้อต่อวาล์วเดิม นี่ครับ เห็นไหมโอริงมันแข็งตัวนะครับ เป็นเรื่องที่ต้องได้เจอนะครับ เห็นไหม เป็นสันแบนเลยนะครับ มันก็กักแรงดันไม่อยู่นะครับ มันก็จึงรั่วนะครับ แต่ทีเนี้ยปัญหามันอยู่ที่ จุดนี้ด้วยนะครับ ก็คือตัวตู้นะครับ มันผุมันก่อนละเห็นไหมเนี่ยหล่นกราวเลยนะครับ ก็จำเป็นเปลี่ยนนะครับจำเป็นเปลี่ยน มันไม่ได้รั่วนะ ตัวตู้ไม่ได้รั่วนะครับ แต่มันสื่อถึงแล้วว่ามันไม่ไหวแล้วนะครับ มันก่อนแล้วนะครับ นี่นะเจก็ทำการนะครับ เขียนวันที่นะครับ วันที่ 28 เดือน 10 ปี 66 ประกัน 2 ปีนะครับ ร้าน PJ แอร์รถยนต์นะครับ เจคุ้งนะครับ ข้อต่อนะครับที่ติดมานะครับ อันนี้ช่างเจจะใช้เป็นข้อต่อเดิมติดรถนะครับ เพราะองศามันดีกว่านะครับ องศามันดีกว่า ก็จะเปลี่ยน O-ring อยู่แล้วนะครับต้องเปลี่ยนอยู่แล้วนะครับ เวลาเรา ถอดออกมานะครับช่างเจจะเปลี่ยน O-ring นะครับ จะใส่น้ำมันนะครับ UV นะครับ เข้าสู่ระบบเลยนะครับ ใส่ไว้เลยแล้วก็น้ำมันคอมเพรสเซอร์ก็จะเซตนะครับ ตามอัตราส่วนนะครับ เวลาเปลี่ยนตู้นะครับ จะต้องเติมกี่มิลลิลิตรกี่ซีซีครับ อันนี้ก็จะ คำนวณไว้หมดแล้ว ตัวนี้จะเป็นน้ำมันของทางไอเบิร์กนะครับ เป็นเบอร์ 46 นะครับ ซึ่งเทียบแล้วจะเป็น SP10 SP15 ของทาง s a n d e n นะครับ Civic นะครับ จะใช้เป็นคอมของทาง s a n d e n นะครับ เป็นคอมก้นหอยนะครับ ซึ่งตรงแน่นอนนะครับ อันนี้ก็ทำการนะครับ เติมน้ำมันเข้าไปแล้วนะครับ จะเห็นเลยนะครับ เขียวสะท้อนแสงนะครับ นะครับ เติมเข้าไปทั้งสองฝั่งนะครับ เขียวอยู่นะครับ เรียบร้อยก็เดี๋ยวทำการประกอบตู้นะครับ น็อตนะครับ จะเปลี่ยนเป็นสแตนเลสนะครับน็อตเดิมมามันจะเป็นน็อตเหล็กนะครับสนิมกินทุกคันนะครับทางเจเปลี่ยนเป็นสแตนเลสนะครับ ก็คือโจทย์นะครับณจุดตรงเนี้ย จุดข้อต่อเนี่ย โจทย์คือ 5 ปีขึ้นไปนะครับ จะต้องไม่รั่วอีกเลยนะครับณจุดตรงนี้ และถ้าลูกค้าเปลี่ยนกรองแอร์นะครับ ตามระยะนะครับทุก 6 เดือน ไม่นำตู้ไปล้างนะครับ สบายนะครับ เกิน 5 ปีแน่นอนนะครับ ในการซ่อมจุดนี้นะครับ เกิน 5 ปีแน่นอนนะครับ นี่เราทำการประกอบนะครับ ตัวข้อต่อวาล์วเรียบร้อยนะครับเสียงดังหน่อยนะครับเขา ทำกันอีกแล้วนะครับ ต่อเติมบ้านกันอีกแล้วนะ ก็เรียบร้อยนะครับ ประกอบวาล์วข้อต่อนะครับ ยึดน็อตสแตนเลสนะครับ วาล์วเปลี่ยนใหม่นะครับ เบิกจากเดนโซ่นะครับ เบิกมาพร้อมกันนะครับ เพื่อ ให้มันเสถียรนะครับ มันรวมอยู่ในชุดซ่อมอยู่แล้วนะครับช่างเจคิดให้เรียบร้อยอยู่ในชุดซ่อมอยู่แล้ว คือเราขายงานนะครับ ต้องบอกก่อนช่างเจขายงานก็คือคำนวณไว้อยู่แล้วถ้านะครับ ถ้าต้องเปลี่ยนตู้นะครับ ราคานี้นะครับมันจะมีนิดเรียบร้อยนะครับ ลูกค้าโอเคไหมลูกค้าโอเคก็จัดไปนะครับ นี่ก็ทำการติดตั้งหางเซนเซอร์เรียบร้อยนะครับทุกอย่างใส่ตามตรงสเปคเป๊ะๆนะครับเนี่ยพอดีทุกอย่างนะครับ ไม่มีแหลมไม่มีเกินนะครับ เพราะว่า เราเบิกจาก ศูนย์เดนโซ่โดยตรงนะครับ มั่นใจได้ว่าเป็นอะไหล่คุณภาพแน่นอนนะครับ ถ้าไม่คุณภาพเราก็ไม่กล้ารับประกันหรอกครับ2 ปีนะครับ เดี๋ยวทำไปติดตั้งนะครับ อันนี้เราก็ทำการประกอบตู้นะครับ เรียบร้อยแล้วก็ทำการปิดช่องลมหน้ารถนะครับ ตอนนี้ก็ยิงซิลิโคนไปเลยนะครับ ทั้งหนูทั้งกลิ่นนะครับ จะไม่ได้เข้าทางนี้แน่นอนนะครับ อันนี้ครับหลังจากเราประกอบเสร็จแล้วนะครับ ทุกอย่างเสร็จแล้วกำลัง vacuum นะครับ มาวัดอุณหภูมิกันก่อนนะครับ อุณหภูมิวันนี้ก็ประมาณ 31-32 องศานะครับ นะครับเซนเซอร์พอๆกันหมดนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปทำการเติมน้ำยานะครับ ตอนนี้ vacuum อยู่อีกสักแป๊บหนึ่งนะครับ อีกสักครู่หนึ่งก็ จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อ๋อได้แล้วนะครับ วันนี้ก็ทำการเติมน้ำยาเข้าสู่ระบบนะครับ ตอนนี้เข้าไปแล้ว60กว่ากรัมนะครับ แค่60กว่ากรัมนะครับ สูงกว่าเมื่อตอนที่ลูกค้ามาอีกนะครับ ลูกค้ามานั้นอยู่ที่50-60 กรัม50ถึง60 psi เองนะครับ นี้เติมไป60กว่ากรัมนะครับ High pressure ขึ้นมา เกือบ100นะครับ เกือบ100เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะหายไหมนะอาการ ดึงแรงเครื่องนะครับไอ้เรื่องรั่วเนี่ยหายแน่นอนนะครับ การันตีได้เลยนะครับ แต่ว่าไอ้เรื่องดึงกำลังเนี่ยมันก้ำกึ่งนะครับ มันก้ำกึ่ง วันนี้เราก็ทำการเติมน้ำยาแอร์นะครับ เติมเติมเติมนะครับ เติมตามสเปคเลยนะครับ แป๊บเดียวก็เย็นแล้วนะครับ อันนี้ท่านจะ run แป๊บเดียวนะ ไม่ run อะไรมากนะครับ Low pressure นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 28 psi นะครับ ปกตินะครับ ค่าที่ช่างเจใช้นะครับ High pressure อยู่ที่ 200 นะครับ ตัวนี้ อุณหภูมินะครับ แป๊บเดียวนะครับ ลงมาที่ 7.8 องศานะครับ อุณหภูมิภายนอก 32 นะครับ ความเย็นได้แล้วนะครับ ฝ้ามาแล้วนะครับ เนี่ยด้านหลังก็เย็นนะครับไม่ใช่ไม่เย็นนะครับ ก็ เรียบร้อยนะครับ อุณหภูมิลมส่งนะครับ ช่องกลางนะครับ ช่องกลางอยู่ที่ 6.8 นะครับ อุณหภูมิห้องโดยสารนะครับ อยู่ที่ 22.5 นะ อุณหภูมิภายนอก 32 นะครับ ตัวนี้เรา run แบบ 100%นะครับอาจจะมีเสียงฟูๆนะครับ เพราะว่าไมค์ไปอยู่ ตรงพัดลมพอดีเลยนะครับ run ทุกอย่าง 100% run สุดนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับกับการเปลี่ยนตู้แอร์ Civic FB นะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ ที่เหลือก็ต้องดูว่า ไอชุดแรงเครื่องนี้ แต่ช่างเจมว่าไม่เกี่ยวกับแอร์ละคันนี้นะครับ ไม่เกี่ยวกับแอร์แล้วต้องดูว่าเรื่องเครื่องยนต์เนี่ยปกติไหมนะครับ เรียบร้อยครับผม โอเคครับ ขอบคุณครับ อันนี้นะครับที่ได้ยินเสียงนะครับ งานเข้าแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ต้องใช้เครื่องมือในการฟังเสียงนะครับ คอมเพรสเซอร์นะครับ คอมเพรสเซอร์ภายในนะครับ ดังแล้วนะครับ คอมเพรสเซอร์ภายในดังแล้วงานเข้าแล้วทีนี้ เรามาดูน้ำมันนะครับก่อนส่งงานนะครับนี่น้ำมันคอมไม่ขาดนะครับเขียวอยู่นี่นะครับถ้ามองตาเปล่าก็จะใสๆนะครับ ใสๆอมเหลือเล็กน้อยนะเพราะว่าของเก่าลูกค้าที่มันอยู่ในคอมมันมีอยู่นะครับ เรียบร้อยนะครับไม่ขาดนะครับน้ำมันคอมไม่มีขาด เต็มระบบ 100% นะครับเพราะว่าเราจะถ่ายออกจาก ทางด้านนี้นะครับก็คือ ปลดหัว copper แล้วนะครับก็จะมีน้ำมันนะครับที่มันเข้ามาอยู่ในสายนะครับพร้อมกับน้ำยาแอร์นะครับก็จะมาให้เราเห็นนะครับว่าไอ้ช่องเนี้ยเราไว้ตรวจสอบนะครับว่าน้ำยาแอร์นะครับน้ำมันคอมมีนะครับไม่ใช่มาถึงปุ๊บไม่เขียวไม่มีอะไรเลยเพราะว่าช่างเจใส่ UV นะครับมันจะตรวจสอบได้ง่ายนะครับแบบเนี้ย ทำให้มันง่ายๆเลยนะครับ ช่างท่านอื่นมาอ๋อนี่งานช่างเจเอ๊ะมันมีตรงไหนส่อง UV นะครับ ไฟฉาย UV ส่องปุ๊บจะเขียวสะท้อนแสงขึ้นมาก็นั่นแหละมันรั่วตรงนั้นนะครับ